ไมล์แท้ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ประหยัดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาแนะนำน้องกระบะ เอ็ม จี นะคะ เอ็ม จี ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นกระบะแคปรุ่นท็อป Grand X สองจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ตัวนี้ค่าตัวตอนออกรถใหม่อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้หายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลพิเศษมากๆอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ค่าตัวน้องสมกับสมรรถนะข้างในนี่คือหรูหราเหนือกว่าราคามาก คือภายในเป็น Full Option เบาะหนัง Start Engine มากับเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบนะคะ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็ได้ฟังก์ชันในเรื่องของแอปพลิเคชันด้านในนี่คือหรูหราสุดๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่กระจังหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้เป็นกระบะโฉมปัจจุบันที่มีขายอยู่ในโชว์รูม กระจังหน้าจะเป็นแบบใหม่แบบแนวนอน แล้วก็เป็นโครเมียมมีไฟสปอตไลท์ แล้วก็ไฟหน้าแบบ Full อ่า เอช ดี นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี กระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี ตัวนี้เป็นกระบะยกสูง ลูกค้าก็คือสามารถพร้อมลุยได้เลยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็คือเหมาะสุดๆ กับกระบะที่ราคาแค่ สามแสน แต่ได้ฟังก์ชันเหมือน หกแสน เลย ตัวนี้มีระบบ iSmart เป็นแอปพลิเคชันไว้ให้ลูกค้าติดตามรถตัวเอง แล้วก็มีฟังก์ชันในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมากมาย มาพร้อมด้วยล้อแม็กขอบ สิบแปด แล้วก็สี two-tone เดิมจาก เอ็ม จี มีบันไดข้างมา มีกระจกมองข้างเป็นโครเมียมพร้อมกับไฟเลี้ยว ตัวนี้เป็นมือเปิดโครเมียมพร้อมกับตัวระบบ keyless สำหรับเปิดประตู แล้วก็มาชมด้านหลัง ตัวนี้เป็นแม็กไลเนอร์เดิมจาก เอ็ม จี เลย ลูกค้าคนเดิมไม่เคยบรรทุกหนักใดๆเลยค่ะ ไม่มีรอยเลย ไฟท้ายเป็นแบบ ตัวนี้เป็นแบบ Red Light Guide นะคะ กันชนหลังพร้อมกับ park sensor ให้อีก สอง จุดค่ะ มีสัญญาณเตือนแล้วก็มีกล้องให้ลูกค้าดูข้างหลังขับสะดวก เดี๋ยวฝนพาไปชมฟังก์ชันด้านในกัน มาเลย ตัวนี้ที่บอกว่าภายในเนี่ยคือหรูหรามาก ได้เบาะหนัง ได้พวงมาลัย multifunction มี cruise control ด้วย เดี๋ยวเปิดหน้าจอตรงเครื่องเล่นให้ดูนะคะ ตัวนี้รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android นะคะ ใช้ได้ทั้งสองระบบ ฟังก์ชันของเครื่องเล่นก็จะมี Apple CarPlay Android แล้วก็มีแผนที่มากับเครื่องเล่นแล้ว ก็คือสะดวกสบายมาก เชื่อมต่อบลูทูธ เครื่องเสียงฟังชัดเจน สำหรับฟังก์ชันด้านใน ตัวปรับแอร์จะอยู่ตำแหน่งนี้ ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมต่อ ยู เอส บี แล้วก็ตัวเชื่อมต่อของ Connect โทรศัพท์ของเรานะคะ ปุ่มลื่นไถลแล้วก็ปุ่มการทรงตัว ระบบกุญแจแบบ Start Engine Cruise Control ค่ะ ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย สอง ตำแหน่ง ด้านหลังห้องผู้โดยสารค่อนข้างกว้างนั่งแล้วไม่อึดอัดมาก พามาชมเครื่องยนต์ของน้องนะคะ ตัวนี้ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาทดลองขับได้นะคะ โชว์รูมของฝนอยู่ที่รามอินทราซอย ห้า ค่ะ คันนี้นะคะผ่านการตรวจสอบนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ลูกค้าอีก สอง ปีค่ะ แล้วก็อีก หนึ่งแสน กิโลนะคะ ลูกค้าสามารถดูแลต่อได้ที่ เอ็ม จี ทุกสาขาในประเทศไทยได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้ทั่วไทยมีบริการทุกจังหวัดค่ะ ลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาดูจะวิดีโอคอลขอดูรถก่อนได้เลย รถมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนสามารถปรึกษาฝนได้เบอร์ตามลิงก์ข้างล่างนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อน ฝากคลิปนี้แล้วฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ